เริ่มต้นจากเรื่องราวของคนสวยคนนี้ก่อนว่าทำไมตัวเองมี follower มากขนาดนั้นละ3-4 ปี แต่ว่ามันก็เหมือนว่าเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับมิวกี้
หนูสำหรับหนูเนี่ยหนูคิดว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะหลายๆคนก็อาจจะเยอะกว่าหนูแต่ว่าฐานแฟนคลับหนูค่อนข้างแน่นแล้วก็มั่นคง
อืม เออ
น่าจะเกิดจากการที่หนูเป็นตัวของตัวเองค่ะวันแรกที่ถ่ายทอดออกมาเป็นยังไงปัจจุบันก็ยังเป็นแบบนั้นก็น่าจะเกิดจากการที่หนูชอบส่งพลังบวกแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพลังบวกที่ส่งเนี่ยเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการให้ผู้หญิงลุกขึ้นมาดูแลตัวเองนะคะ
อืม
คือหลายๆคนจะชอบมีข้ออ้างผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิงที่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วหรือว่าอายุเยอะแล้วก็จะมีข้ออ้างให้กับตัวเองเสมอเกี่ยวกับการดูแลตัวเองว่าแบบฉันเหนื่อยอ่ะฉันทำงานเยอะฉันมีลูกแล้วอ่ะฉันมีภาระเยอะมากอะไรเงี้ยจริงๆหนูคือทำงานหนักมากหนูไม่เคยมีวันหยุด
อืม อืม
หนูทำงานเยอะมากค่ะ ทำงานหลายอย่าง ไม่ได้เป็นแค่ยูทูบเบอร์อย่างเดียว หนูเป็นนักธุรกิจด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็มีลูกชายอายุ5ขวบ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยน้ำหนักตอนที่หนูท้องเนี่ยน้ำหนักหนูขึ้นมาทั้งหมด28กิโลกรัม
อืม
ขึ้นมาจากคนตัวเล็กน้ำหนัก48ขึ้นไป78ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็หลายอย่างในร่างกายเราเปลี่ยนไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่หนูเชื่อว่าแบบไม่สิ เราต้องกลับมาสวยให้ได้ คือตอนนั้นที่คิดหนูไม่ได้คิดว่าหนูจะกลับมาสวยเพื่อ สามีให้สามีเห็น อาจจะมีส่วนเล็กๆว่าโอเคอยากให้เขาเห็นเราในแบบที่สวย แต่หนูเชื่อว่า
อืม
เราเคยสวยอะเราต้องสวยสิ มันไม่ใช่ข้ออ้างเลยสำหรับการที่เรามีลูกแล้วหรือว่าสถานะเราเปลี่ยน
อืม
แล้วเราจะไม่ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็จะให้กำลังใจทุกคน เช่น ร่างกายที่เปลี่ยนแปลง ร่างกายที่เปลี่ยนแปลงคืออะไร เมื่อก่อนเราไม่มีผิวแตกลาย หลังจากที่เราท้องใหญ่มาก เราเกิดผิวแตกลายเกิดขึ้น
อืม
ใช่ค่ะ เกิดหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงในร่างกาย บางคนรับไม่ได้ โดยเฉพาะตอนแรกหนูเองก็รับไม่ได้เหมือนกันที่ร่างกายมันแบบ เฮ้ยเรามีผิวแตกลายได้ยังไงอะเราไม่เคยมีเลยผิวเราเนียนมากสวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายอย่าง แล้วหนูก็รู้สึกว่าผู้หญิงหลายคนหมดกำลังใจกับการเปลี่ยนแปลง หนูก็พยายามพุชทุกคนให้ขึ้นมา แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่เจอบ่อยๆคือ เลิกกับสามีจะต้องสตรองยังไง และจะต้องทำงานเลี้ยงตัวเองยังไง จะต้องทำยังไง หนูก็จะพยายามพุชผู้หญิงทุกคนขึ้นมา และนี่คือความตั้งใจของหนูเลยว่าหนูจะทำ
อืม
YouTube หรือว่าอยากจะอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นกระบอกเสียงเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ เกี่ยวกับผู้หญิงหลายๆคนที่หมดกำลังใจในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำมาหากิน หรือว่าเรื่องการดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อืม พลังบวกอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะตอนที่คุณมิ้วกี้พูดนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากภายใน
ใช่ค่ะ
มันจะต้องเกิดขึ้นจากภายในก่อนก็คือความ
ใช่ค่ะ
เชิงความคิดอะแหละ
ใช่ค่ะ
ฝรั่งเขาเรียก mindset ถูกไหมฮะว่าความเราเซตความคิดของเราเป็นยังไง
ค่ะ มันสำคัญมากเลยนะคะคุณอาหนูรู้ว่าการที่เราไม่มีกำลังใจอ่ะ
อืม
มันหรือบางครั้งเราสับสนในตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราจะเอาอะไรดีซ้ายดีหรือขวาดีอ่ะบางครั้งเรายังไม่บางครั้งเรายังให้คำตอบตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเรามิวกี้คิดว่าถ้ามิวกี้ได้พูดออกไปอ่ะหรือว่าแบบแค่เราเขียนลงไป ในโซเชียลของเราที่มีผู้ติดตามอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นส่วนช่วยหลายๆคนได้มากๆแล้วมันก็เป็นผลแบบนั้นจริงๆเพราะว่าหนูได้รับ direct message หรือว่าทุกครั้งที่เจอแฟนคลับข้างนอกบางคนร้องไห้แล้วก็เข้ามากอดแล้วก็บอกว่าขอบคุณมากสำหรับกำลังใจเพราะเขาเคยคิดสั้นมาแล้วแล้วพอเขาได้อ่านแคปชั่นของหนูแล้วเขาพุชตัวเองขึ้นมาอะไรเงี้ยโหเรารู้สึกว่าแบบ ดีใจมากๆค่ะที่เราได้เลือกคำตรงนี้
อืมใช่ คำพูดเฉยๆที่เขาบอกใจเป็นนายกายเป็นบ่าวอันนี้จริงเลยนะฮะมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหมดกำลังใจนี่เราหมดแรงด้วยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะแปลกมากเลยแต่เมื่อไหร่ที่เราหมดแรงแต่เรายังมีกำลังใจอยู่เราไปนอนพัก
ใช่ค่ะ แป๊บเดียวขึ้นมาใช่ใช่ค่ะใช่
แรงมันก็มา โอ้แปลกแปลกมากลองสังเกตดูนะฮะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ใจจริงๆนี่แหละครับคนนี้ฮะส่งพลังบวกออกไปให้กับที่ผู้ที่เป็นแฟนคลับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้ที่เป็น follower ทั้งหลาย